สวัสดีจ้าวันนี้วันศุกร์อยู่ให้เลยวันศุกร์มีความสุขวันนี้มาดาไปฟิตเนสมาก็สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งมาทำข้าวกับข้าวอาหารเอเชียให้เพื่อนฝรั่งฐานที่บ้านพักคนชลาวันนี้มาดามก็มาทำเมนูชิเคกินมาซาร่า อ่เรซปของอินเดียกันวันนี้ชิ่อกันว่าเี๋ยวแล้วก็อ่ขิงอิงมาอุ่นนเปล่าสกัดแล้ก็อิงมาจิงเกลจิงเจลอ่าแล้วก็มาเจียวหอมให้มันอมๆแล้วก็ไอ้นี่วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เราก็มาทำมากับท่านทำให้เนันนๆนชี อาทิตย์สอาทิตย์ครั้งนึงเรามาทำเป็นเพื่อนฝรั่งแก่แล้วเนาะนั่งรถเข็นทั้งคู่เราก็มีเวลาเราก็มาทำกับข้าวให้เพื่อนที่ทำงานกินไปก็อย่นี้ก็อังไ

ข้าวอุ่นข้าวไปสุกแล้วชิวเก้นมาส่แล้วก็มาใส่น่อไก่ลัาจกเจียวแล้วเราก็จะมาผัดแล้วก็ใส่เครื่อง อ้าวโอเคขออนุญาตแม่ทำกับข้าวก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขในวันศุกร์่แดงไม่ให้หย่ในแห้งอย่าได้เจ็บได้ไข้สุขภาพแข็งแรงกั้นทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขวันต่อวันและในสิ่งที่คนทำที่คนเป็นพลังบวกคิดบวกคนเราดีใจได้กันมาชาติหนถึงดาวไม่ดีเท่าไรรอตั๋วไม่คคยได้ขอบใจขอแดงกันรถพ่อแม่ที่เลี้ยงมาให้ คุณให้ลูกได้เติบใหญ่แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงแล้วเราจะมีความสุขขอให้ทุกคนอยู่เลยันสุขแล้วมีความสุขาจ้